น้ำจืดสำรองของไทยน้อยกว่าเพื่อนบ้าน ทำไมเรื่องนี้สำคัญกับอนาคตของเรา คุณรู้ไหมว่าน้ำจืดเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของโลก แต่การกระจายตัวกลับไม่เท่าเทียมกันเลย ในขณะที่บางประเทศอุดมไปด้วยแหล่งน้ำ แต่ประเทศไทยของเรากลับมีปริมาณน้ำจืดสำรองน้อยกว่าหลายประเทศในเอเชีย เช่นเมียนมา มาเลเซีย และเวียดนาม ซึ่งมีปริมาณน้ำสำรองสูงกว่าไทยอย่างมีนัยสำคัญทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญกับอนาคตของเรา และเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อรักษาทรัพยากรน้ำของเรา แหล่งน้ำจืดของโลกจำกัดมากกว่าที่คิด ข้อมูลจากธนาคารโลกปี สองพันยี่สิบสอง เปิดเผยว่าน้ำบนโลกมีเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นน้ำจืดและส่วนใหญ่เก็บกักอยู่ในรูปของธารน้ำแข็งน้ำแข็งขั้วโลกและน้ำใต้ดินความไม่สมดุลนี้ส่งผลต่อทั้งการเกษตรการผลิตไฟฟ้าและความมั่นคงทางอาหารของผู้คนทั่วโลก เอเชีย ภูมิภาคที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก ข้อมูลจากธนาคารโลกและ เอฟ เอ โอ Aquastat สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนของทรัพยากรน้ำจืดในเอเชียจีนครองอันดับหนึ่งด้วยปริมาณน้ำจืดสำรองถึง สองพันแปดร้อยสิบสาม พันล้านลูกบาศก์เมตร ตามมาด้วยอินโดนีเซียและอินเดียที่มีทรัพยากรน้ำหมุนเวียนมหาศาลสะท้อนถึงอิทธิพลของภูมิประเทศขนาดใหญ่และระบบแม่น้ำที่ซับซ้อน แต่ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ในขณะที่บังกลาเทศเมียนมาและมาเลเซียยังคงมีน้ำจืดในระดับสูงจากฝนชุกและพื้นที่ชุ่มน้ำจำนวนมาก แต่ประเทศไทยลาวและกัมพูชากลับมีปริมาณน้ำจืดสำรองน้อยกว่า ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้เราใส่ใจกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศพัฒนาแล้วก็ไม่รอด สิงคโปร์มีน้ำจืดเพียง หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งสะท้อนถึงความจำเป็นในการพึ่งพาการนำน้ำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำเข้าน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องภาพรวมนี้ จึงชี้ให้เห็นว่าแม้เอเชียจะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่หลายแห่ง แต่การเข้าถึงและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจืดอย่างยั่งยืนยังเป็นความท้าทายสำคัญของภูมิภาค อนาคตของเรา คำถามที่ต้องตอบ เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อรักษาทรัพยากรน้ำของเราให้ยั่งยืน การนำเทคโนโลยีมาใช้จะช่วยแก้ปัญหาน้ำได้อย่างไร ควรมีนโยบายอะไรเพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าเป็นอย่างไร มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ